แจ้งข่าว แจ้งข่าว ครม.อนุมัติแล้วเงินประกันรายได้ชาวนาและชาวสวนยาง เฮสนั่น ชาวนาจับมือชาวสวนยางปลื้ม ครม.อนุมัติประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวและมาตรการคู่ขนานปี 2 แล้ว นายจุรินทร์ย้ำว่าเพื่อช่วยพี่น้องชาวนาและเกษตรกรทั่วประเทศไทย เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดภูเก็ตว่า คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและยางพาราวงเงินรวมทั้งสิ้น 61 กว่าล้านบาท ดังนั้นสินค้าข้าววงเงินรวม 51 กว่าล้านบาท แบ่งเป็นโครงการประกันรายได้ปี 2563/64 สำหรับมาตรการคู่ขนานและโครงการสนับสนุน บริหารจัดการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยโครงการประกันรายได้ปี 2 กำหนดราคาและปริมาณประกันรายได้เกษตรกร เช่นเดียวกับปีที่ผ่านมา ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาประกันตันละ 15,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาประกันตันละ 14,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้าราคาประกันตันละ 10,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาประกันตันละ 11,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 25 ตัน โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 จะเริ่มเดือนพฤศจิกายน 2563 คือเดือนนี้ เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ช่วยให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว โดยในช่วงแรกเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารงบประมาณของรัฐบาลจะจ่ายเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 ในรอบแรกเบื้องต้นอัตราไร่ละ 500 บาท ทางด้านเกษตรกรชาวสวนยาง ในโครงการประกันรายได้ชาวสวนยางปี 2 นั้น ได้รับการอนุมัติเช่นกัน โดยกำหนดราคาประกันรายได้ยางแผ่นดิบ กิโลละ 60 บาท น้ำยางสดกิโลละ 57 บาท ยางก้อนถ้วยกิโลละ 23 บาท รายละไม่เกิน 25 ไร่ ให้คนกรีดร้อยละ 40 และเจ้าของสวนร้อยละ 60 วงเงิน 10,000 บาท ระยะเวลาดำเนินการเดือนตุลาคม 63 ถึงเดือนมีนาคม 2564 แต่ในระหว่างนี้ยางพาราดีดตัวสูงขึ้นทะลุรายได้ที่ประกันไว้ สร้างความพึงพอใจให้กับเกษตรกรชาวสวนยางเป็นอย่างมาก แต่โครงการประกันรายได้เกษตรกรก็ยังเดินหน้าเพื่อเป็นหลักประกันว่าถ้าราคาตกมาเกษตรกรก็จะอยู่รอดด้วยการประกันรายได้ที่ได้รับการอนุมัตินี้ นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ปลูกข้าวและเกษตรกรชาวสวนยางเป็นอย่างมาก